สวัสดีครับวันนี้อมูลเลตปิงจะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญแท้หลวงพ่อชุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทยสุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเหรียญพระเกจยิยุคเก่าหายากเหรียญแท้หลวงพ่อฉุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465เหรียญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิยุคเก่านักสะสมรุ่นเก่าๆมักจะมีการเก็บพระไว้ในกรอบป้องกันการโดนสัมผัสเหรียญจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนื้อตามธรรมชาติเหรียญมีร่องรอยการเก็บล็อกสดตัวหนังสือคมชัดลึกมีร่องรอยสนิมเกิดจากความเก่าของโลหะที่มีอายุมากแท้ดูง่ายจำนวนผลิตน้อยหาพบยากแบ่งปันให้บูชาให้ผู้ที่มีบุญสัมพันธ์เก็บไว้เป็นคู่บารมีสะสมไว้วันข้างหน้าให้บูชาจะยิ่งสูงขึ้น ไปกว่าปัจจุบันเหรียญนี้เป็นการครอบครองของอมูเลตปิงเหรียญแท้หลวงพ่อฉ่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465พุทธคุณวัตถุมงคลรุ่นนี้ได้รับความศรัทธาสูงเพราะปรากฏประสบการณ์จากผู้ที่บูชามากมายโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายภัยพิบัติและอุบัติเหตุเมตตามหานิยมเหมาะกับผู้ค้าขายติดต่อธุรกิจเจริญรุ่งเรืองหนุนดวงหนุนการงาน เหรียญแท้หลวงพ่อช่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465คือวัตถุมงคลที่มีทั้งคุณค่าทางพุทธคุณและคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหมาะสำหรับผู้ศรัทธาหรือผู้สะสมพระเครื่องที่มีแนวทางชัดเจนเหรียญนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องรางคุ้มครองแต่ยังเป็นสัญ,ญ,ล,สญ,ญลักษณ์ของศรัทธาอันมั่นคงในพระกรรมฐานสายปฏิบัติอย่างแท้จริงเหรียญแท้หลวงพ่อช่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465 ผู้ศรัทธาหลายท่านยืนยันว่าเหรียญรุ่นนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตได้จริงในหลายสถานการณ์ถือเป็นเหรียญยอดนิยมที่ควรค่าแก่การสะสมด้วยความเก่าแท้จากยุคต้นของการสร้างพุทธคุณเข้มขลังพิมพ์ทรงสวยและมีประวัติการจัดสร้างชัดเจนหากพบเหรียญแท้สภาพดีถือว่าเป็นหนึ่งในของดีมีคุณค่าทั้งในเชิงพุทธศิลป์และพุทธคุณอย่างแท้จริงเหรียญแท้หลวงพ่อช่ยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465ไม่เพียงแต่เป็นพระเครื่องที่มาก ด้วยพุทธคุณและพลังศรัทธาหากแต่ยังเปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์และความขลางที่สืบทอดจากพระเกจิผู้เรืองเวททั่วประเทศเหมอะอย่างยิ่งทั้งสําหรับการบูชาคุ้มครองชีวิตและการสะสมเพื่ออนุรักษ์คุณค่าทางจิตใจและมรดกพระพุทธศาสนาเหรียนแท้หลวงพ่อชุยรุ่นแรกห่วงเชื่อมเนื้อเงินวัดคงคารามเพชรบุรีปี2465เปรยญเก่าแก่และหายากที่สุดในวงการพระเครื่องไทย สุดยอดเหรียญนิยมอันดับต้นๆเป็นชุดเบญจภาคีเหรียญพระเกจิยุคเก่า